Don't touch my.
ทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับสู่ Let's Play Season หนึ่ง อี พี ไหนก็ลืมแล้วฮะไม่ได้เล่น โอเค แอบเล่นมานิดนึงนะ ไม่ได้แอบหรอกลืมถ่ายนะฮะ โอ้ ก็ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมทำความชัด เอ่อ สี่ ร้อย สิบ พี นะ เป็นครั้งแรกจริงๆ ไอ้นี่เกมมันบั๊กนะ ก็เลยโดนปั๊มมาเลย นี่ไปเรื่อยๆ ต่อไปสลับกันแบบนี้ อืม ยังไปแบบนี้ตลอดเลย ช่วงนี้ขาดแคลนอาหารนะ หมายถึงในเกมนะ หมายคนหมายถึงในเกมฮะ บางคนซีเรียสเอา เอา เอากับข้าวให้ผมบ้านเลย ผมนี่ปวดหัวเลย อืม อืม ต่อไปเลยนะ ต้องขออภัย นะที่ที่ว่าสองคลิปที่แล้วอะ เออเสียง มันดังกว่าผมนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเท่าไหร่นะ โอเค ต่อต่อไปเรื่อยๆเลย อ้าว ผิดผิดผิด เดี๋ยวเก็บ แรกๆก็ต้องประหยัดแบบนี้นะ ต่อไปเรื่อยๆ อืม อ่า บางคนก็เพื่อความรวดเร็วครับผม ต่อเป็นแบบนี้เลยฮะ อืม โอเค ก็วางแตกแบบนี้ บางคนอาจจะวางหินก่อนก็ได้นะ ถึงมาทำแบบนี้ แต่ผมชอบวางไอ้นี่ก่อนนะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างสวยนะ บนเดี๋ยวผมก็ปูพื้นเป็นไม้นะ แล้วพอเราขึ้นไปปุ๊บเราก็เห็นมันเป็นลายแบบที่ผมทำนะฮะ ปูพื้นแค่ด้านล่างนะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นปูพื้นด้านบนนะฮะ โอเคฮะ ต่อต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะฮะ อนาคตนะครับมันอาจจะมีให้คราฟโทรศัพท์ก็ได้นะ เป็นเกม Minecraft ในเกมเลย อาจจะมีเป็นแบบมอดอะไรก็ได้ พูดไปมั่วก่อนนะ อย่าไปซีเรียสกับมันนะ วางพื้นแล้วผม เอาวางผิดอีก อือฮึ เหลือสี่ก้อนสุดท้ายนะ ก็ปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บสลับเป็นแบบปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บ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 อืมนวงนวงนวงต่อต่อไปเรื่อยนี่ อี พี สามเนี่ย เป๊ะเลย โอเคนะโอเคต่อให้มันเป็นพื้นแบบนี้ก่อนครับ อ่า ปูพื้นก็เสร็จแล้วกี่นาที เพิ่งผ่านไปห้านาทีเองเหรอ ไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องหวังว่าจะจบเท่านี้ครับผม เอาครับกล่องครับมาสองอันใช่ไหมนะ วางกล่องครับสองอันอยู่แบบนี้นี่แหละ เอานี้นะ อ่ามาเอาห้าอันนะฮะ อนาคตผมอาจจะทำเป็นแบบชั้นใต้ดินเฉพาะเผา เผาสิ่งของอย่างเดียวเลยก็ได้ ยอดตัวก่อน สวยสวยเลย โอเคปูกระจกด้วยแล้วกัน ทำเป็นแบบนี้ พอถึงสุดแล้วก็ปล่อยครับผม เลยครับผม โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กระจกบาง ก็วางยากนิดนึงนะ สำหรับคนหัดใหม่นะ อืมผมตอบเรื่อยๆก่อนนะ พลาดพลาดนะ ต่อต่อโอเคครบฮะ อืมก็ค่อนข้างอ่ะ อ่ะเสียฟรีเลย โอเค เมื่อก็อ้าวอ้าวอ้าวกดผิด ก็จะถอนไอ้ ไอ้ดินตรงแถวๆตรงเนี้ยเนี่ย ทิ้งเลย เป็นแบบทางเขาเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาทำเป็นคลิปหรอก มันคงอาจจะ ใช้เวลานานนะ จ๋า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหมลงมาแบบนี้มาเป็นแบบนี้วางครับผม ก็ตามด้วยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ยังทำแค่ชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะ เพื่อการที่ว่า creeper อะไรมาระเบิดนะ อ่ารีบทำเลยฮะก่อน เปิดอะไรมาผม ไม่ต้องกลัวครับผมจบอีกชุดชุดชุดนึงอย่างนี้ครับผม ไม่ต้องกลัวครับผม ต่อต่อต่อ ต่อ